สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะ ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน เอฟ ซี ครับนะ เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับนะเห็นไหมครับ เวลาอีดำมันโดนเนี่ย เวลาอีแม่กาดำโดนในนิทานเรื่องนี้ มันจะสงบปากสงบคำมันรู้ไหมถามว่ามันรู้ไหมมันรู้มันเห็นแล้ว ผมเชื่อว่ามันเห็นคลิปที่กุมารแคะออกมาพูดแล้ว นะครับอ่ะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง ท่านได้เข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยสิครับนะ คืออย่างนี้สิครับเรื่องนี้นะครับนะอีดำเนี่ย มันรู้ตัวว่ามันเพลี่ยงพล้ำมันไม่กล้าปากดีเห็นไหมครับ ไม่กล้าปากดีเลยแล้วคลิปเนี้ยนะครับผมเชื่อว่าที่ อีหลั่นเอาไปลงเนี่ยนะครับ อีดำเห็นแล้ว เพราะหลั่นเอาไปลงเมื่อสิบชั่วโมงที่แล้ว อีดำเห็นแล้ว นะแต่อีดำเนี่ยเงียบ ไม่กล้า เห็นไหมครับอีนี่เวลามันเพลี่ยงพล้ำหรือเวลาว่ามันจนตอกเนี่ย หรือรู้ว่ามันผิดเนี่ย มันจะไม่กล้าพูดเลย เฮ้ยอีดำคนเดิมหายไปไหนวะไอ้สี่ อีดำคนที่ปากหมาอีดำคนที่ปากจังไร คนนั้นมันหายไปไหนวะ อีดำคนที่ออกมาแฉแชทเขามันหายไปไหนวะ พี่น้อง อีดำคนที่ปากเก่งปากกล้าขาแก่นน่ะ คนนั้นมันหายไปไหนวะ ผมถามหน่อย นะครับ เฮ้ยมันหายไปไหนวะอีดำคนนั้นหายไปไหนวะ อืม นะครับ เพราะฉะนั้นสิครับวันนี้เห็นไหมครับมันเพลี่ยงพล้ำนะมันไม่กล้าเล่นนะ แน่จริงเอาช่องใหญ่ขึ้นสิ ขึ้นส่วนเลย ถ้ามึงกล้าขึ้นส่วนกูมาแค่เลย นะครับร้อยทั้งร้อยคือไม่กล้า เชื่อผมยังอะ เล่นกับผมผมเอาว่าไม่กล้านะไอ้สี่ เพราะผู้หญิงคนนี้นะครับมันมัน กุมารแคะเนี่ยเคยไปอยู่ด้วยเนี่ย กุมารฟังให้ดีๆนะกุมารแคะกุมารกุมารแคะเคยไปอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นกุมารแคะรู้ข้อมูลอะไรเยอะ ที่เมื่อคืนเนี่ยกุมารแคะออกมาพูดเนี่ยอันนี้คือแค่น้ำจิ้มนะ มันพูดใส่ร้ายตาพอกับยายยายตอเนี่ย นะครับ เยอะฝั่งนี้นะ อันนี้แค่น้ำจิ้มนะ เออ นะครับอันนี้แค่น้ำจิ้ม เข้าใจไหมเออ เพราะฉะนั้นนี่สิครับนะ วันนี้นะทุกท่านเราก็ได้เห็นความจริงแล้วแหละว่า อีดำเนี่ยนะครับ มันทำระยำตำบอลอะไรไว้เยอะให้กับสังคมแม่ง สับสนไปหมด แม่งเรื่องไม่มีสำนวนก็มาพูดมั่วตัวอีเวนนะครับคนประเภทนี้หน้าที่ตกเป ตอแหลเก่ง นะครับเป็นคนที่แม่งชอบตอแหลสตอบอแหลเก่ง นะครับเพราะฉะนั้นพี่ครับวันนี้นะครับ นางเงียบกิ๊บเลยมะ เงียบกิ๊บ นางเงียบกิ๊บ นะครับ แล้ว การไปในครั้งนี้นะ การไปภาคสี่คราวนี้ แม่งสุดๆอะนะสุดๆอะผมบอกแค่นี้พอนะครับ แล้วมันก็รู้แล้วว่า มันก็รู้แล้วครับนะว่าการที่กุมารแคระลงมาเล่นเนี่ย คืออะไร มันเลยไม่กล้าต่อกรเลย แต่กูฝากไปถึงมึงนะอีดำกูไม่เคยถูกศาลไล่ออกจากห้องพิจารณานะครับ กูฝากไว้มึงคิดด้วยนะครับ อืม กูไม่เคยถูกไล่ มึงไม่ถามตาพอก็อย่าตอดู มึงอย่าตอแหลสังคมให้มันมาก แล้วกูก็ไม่เคยขึ้นไปนั่งบนห้องบัลลังก์ กูไปขึ้นไปครั้งเดียว ตอนที่แต่งตั้งทนาย ตอนนั้นกูเจอทนายรัชพลเลยเข้าใจปะเออ ฝากมึงให้มึงคิดนะครับ อย่ามามั่วนะครับนะอีนี่คือผมถึงบอกไงว่าตอบแหลไงคำพูดมันไม่มีน้ำหนัก เข้าใจกันหรือยัง มันพูดอะไรมันโดนโต้กลับหมด แล้วแม่งไปไม่เป็นเสียท่าเหวอไปเลย จริงๆ นี่คือสันดานมันถ้าเวลามันเพลี่ยงพล้ำมันจะไม่พูด มันรู้ว่ามันจะเจองานใหญ่มันจะไม่พูด มันจะเงียบ มันจะเปิดเพลง มันจะไม่กล้าต่อกรไม่กล้าอะไร นี่คือ นี่คือดำนะนี่คือดำ ผมบอกเลยนะ สันดานเป็นแบบนี้สินะครับ สันดานเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดด้วยครับ ฝากไว้ให้คิดพิจารณานะครับ คนอย่างอีดำนะ ผู้หญิงคนนี้ดีแล้วที่แม่งใครจะไปเอาวะ ใครไปทำเมียวะ คน คนโกหก แบบเนี้ย ใครจะทำเมียวะ มันพูดเหมือนมันฉลาดแต่มันโง่ อีนี่โคตรโง่เลยผมบอกให้ เป็นคนที่แม่งไม่ เป็นคนที่แบบคิดว่าตัวเองนี่เก่งอ่ะ พูดออกไปคือกูนี่เหนือ แต่จริงๆแม่งสอดสันดานโง่นั่นแหละนะครับ ผมบอกไว้ให้นั่นแหละนะครับ อืม แล้ววันนี้ดีครับนะ ก็ ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นแม่งก็ถึงตัว มึงก็ส่งข้อมูลให้ไอ้เพจอวตารไปเล่นนะครับ ส่งข้อมูลให้เพจอวตารเล่น เออ เพราะฉะนั้น มึงก็ต้องรับกรรมของสิ่งที่มึงกระทำ เข้าใจไหม หลักฐานมี มีชื่อมึงโล่เลยนะในไลน์น่ะ ในไลน์มีชื่อมึงโล่เลยนะ นางสาวดำมาลัย อืม เห็นปะในไลน์ที่มึงคุยอ่ะ อ่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะคะ อืม เป็นไงล่ะคะ เจอแชร์แฉแชทหลุดเมื่อวานก็น็อกไปรอบนึงแล้ว แล้วเมื่อคืนมาเจอกุมารแคะซ้ำอีก นะแล้วนี่เจอขาหมูซ้ำอีก เอาให้แม่งเอาให้ระบมอย่างนี้เนี่ยนะครับนะ ตัวจังไรตัวเนี้ย อย่าให้มันมีที่ยืนในสังคมครับ เอฟ ซี คือมึงเสียมึงเสียลูกไปแล้วมึงทำแบบนี้ได้เหรอ ผมงงกับสังคมมากเลย คือมึงเสียลูกมึงควรที่มึงจะสงบเสงี่ยมเจียมตัวแต่มึงออกมาบ้าพล่านแบบ คืออะไรอ่ะ เอฟ ซี ครับผมมีอะไรเล่าให้ฟังใน อี พี ต่อไปนะ ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟัง นะครับ เรื่องสื่อนี่แหละ ผมได้คุยกับสื่อคนหนึ่งนะวันนี้ผมไป อ่า วันนั้นผมไป ไปไหนไปไหนแต่ที่สักอย่างจำไม่ได้ไปเจอ เออแล้วได้คุยกัน อ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีพีต่อไป อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับนะ คือฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับคือ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ นะตอนนี้อีเนี่ยเขาทำตัวเป็นนางเอกโอ้ไม่พูดไม่อะไรเงียบเปิดเพลงไม่สนใจอะไรเพราะใกล้แล้ว สร้างภาพสตรอเบอแหล แต่กูจะดูซิว่า ยิ่งใกล้วันเนี่ย การที่กุมารแคระกุมารโข่งไปภาคสี่เนี่ย จะมีอาการยังไง นะดูที่จะมีอาการยังไง นะก็ฝากไว้คิดพิจารณาด้วยนะครับนะฝากไว้คิดพิจารณา งานนี้ครับผมบอกเลยว่าสนุกครับ นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะมาเล่าให้ฟังว่าสื่อสื่อเขาคิดอะไรกับอีดำตอนนี้ ครับ สวัสดีครับ